ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่ Rocket Sound เหมือนเดิมเลยค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะมีอุปกรณ์และเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้เล่นเสมอเลยค่ะอย่างเจ้าเครื่องที่มินเล่นอยู่ตอนนี้นะคะและวันนี้ค่ะมินก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากอีกมากมายเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็จะพามาดูความพิเศษค่ะของรถคันนี้นะคะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างกับคุณพลวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คันนี้เห็นดูแบบนี้เหมือนจะเรียบๆนะคะแต่ว่าข้างในแล้วก็ด้านหลังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยค่ะเริ่มจากข้างในดีกว่าค่ะ
ครับ ครับครับก็คันนี้ก็เป็น Honda Gen 10 นะครับ
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยจะติดตั้งเป็นก็คือใช้เครื่องเล่นเดิมนะครับ แล้วก็มาผ่าน processor นะครับของ Mosconi
ค่ะ
นะครับ พิเศษก็คือลำโพงคู่หน้านะครับคันนี้ได้เลือกใช้เป็นลำโพง3ทาง
อา ค่ะ
นะครับ ก็คือกลางแหลมเนี่ยจะติดบริเวณเสา A อยู่ด้านบนนะครับ
ค่ะ
โดยตีเป็นตู้นะครับ
อืม
แล้วก็หันมุมเอียงเข้าหาผู้ฟังนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ
mid bass 6 นิ้วก็จะติดที่ประตู
อืม
ที่เลือกลำโพง3ทางเนี่ยเพราะว่าทางคุณลูกค้าก็จะต้องการที่จะเน้นเวทีเสียงนะครับที่ให้มันออกมาสมจริง
อืม
แล้วก็เสียงเวทีเสียงที่การแยกสเตอริโอที่ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็เสียงที่อิ่ม
ค่ะ
กังวานนะครับก็เลยเลือกเป็นลำโพง3ทางด้านหน้าครับผม
ก็คืออันนี้คือ ค่ะ ก็คือดีกว่าปกติที่มาสองทางอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเสียงกลางเวลาเรามาติดด้านบนแล้วเนี่ยเวทีเสียงเนี่ยมันจะลอยอยู่สูง
อืม
ตำแหน่งเสียงร้องแล้วก็ชิ้นดนตรีเนี่ยมันจะแบบเหมือนอยู่แบบดูการแสดงสดอยู่ด้านหน้าเราเลย
ค่ะ โอ้โฮเหมือนแบบอยู่โรงละครเลยอย่างงี้เลยนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลำโพง rear fill ก็ได้ติดตั้งเป็นลำโพงของ Micro Precision 3 ทาง เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นในส่วนของด้านในรถไปแล้วนะคะมาดูด้านหลังรถกันบ้างดีกว่าค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเรียบแต่ว่าพลังได้เหลือล้นอย่างแน่นอน
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้ก็จัดเป็น
ค่ะ
power amp ถึง 3 เครื่องเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นของ Mosconi นะครับ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์เรียกว่าเป็น amp High End จากอิตาลีเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เป็น 2 Channel นะครับสำหรับขับ sub 1 ดอกนะครับ เป็น sub ของ Cerwin-Vega ขนาด 12 นิ้วนะครับ
ค่ะ
โดยใช้แอมป์ Mosconi ที่เรา bridge เป็น mono กำลังขับ 1,000 วัตต์ขับนะครับ
ค่ะ
แอมป์อีก 2 เครื่องนะครับ ก็จะเป็น Mosconi รุ่น AS 100.4 ทั้ง 2 เครื่อง
อืม
นะครับ เครื่องแรกเนี่ยกลาง4 Channel เนี่ยใช้ขับกลางแหลม Micro Precision ที่ติดบนเสา
ค่ะ
A ส่วน power อีก4 channel อีกตัวหนึ่งนะฮะเราใช้2 channel เนี่ยขับ mid bass นะครับขนาด
ค่ะ
6 นิ้วครึ่งที่อยู่ทางประตูหน้า แล้วก็อีก2 channel นะครับก็มาขับลำโพง Micro Precision
ค่ะ
นะครับซีรีส์7ที่อยู่ด้านหลังนะครับครับผม
ค่ะแล้วนี่ในส่วนของซับอยู่ตรงไหนคะ
sub จะอยู่บริเวณหลังเบาะนะครับเปิดช่องออกมานะครับก็จะ
อ๋อซ่อนไว้หลังเบาะ ค่ะ
sub ก็จะหันทิศทางเข้าด้านหน้านะครับติดตั้งรูปแบบนี้มันจะให้เบส
อื ม
up front ที่ดีนะครับเสียงเบสจะตกอยู่ที่ด้านหน้าเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ได้ทั้งพลังแล้วก็ได้ทั้งความอิ่มแน่นได้ทั้งรายละเอียดเสียงครบเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจคุณผู้ชมนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยสามารถเข้ามาคุยบอกได้เลยว่ามีความต้องการแบบไหนอยากจะติดตั้งอะไรส่วนไหนแล้วก็อยากได้เสียงแบบไหนด้วยอย่างเช่นคันนี้
ครับก็คือในเรื่องของรูปแบบเนี่ยก็สังเกตว่านะฮะเราได้ทำรถออกไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับก็จะสังเกตว่าคือรูปแบบจะแตกต่างกันไปอันนี้ขึ้นอยู่ที่ความต้องการของคุณลูกค้านะครับต้องการดีไซน์แบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับเส้นสายสีสันแบบไหนเนี่ยสามารถพูดคุยได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างในรูปแบบของรถคันนี้นะครับงาน Sound Concept เนี่ยทางคุณลูกค้าก็เน้นงานที่ให้มันแบบคือแบบสวยแล้วก็หร
อืม
ู หรานะครับก็
ค่ะ
แล้ว พร้อมกับการใช้งานนะครับคือยางอะไหล่ยังต้องใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม เหมือนเดิมอยู่ข้างใต้แล้วก็พื้นที่ใช้สอย
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ได้ติดตั้งแบบ
ค่ะ
Sound Concept เนี่ยคือจบที่เดียวเลย คือบริเวณหลังเบาะนะครับโดยทำเป็น
ค่ะ
rack amp ขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านใต้แอมเนี่ยเรามีติดตั้งเป็นอะคริลิกนะครับแล้วก็ติดแอมนะครับซึ่งเลือกเป็นสีบลอนด์เข้ากับรถเลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเป็นไฟนะครับ ลอยออกมานะครับจะทำให้ดูแล้วเหมือน3มิติเหมือนแอมลอยออกมานะครับแล้วก็ด้านข้างๆนี้ก็ยังมีเล่นไฟนะครับให้มันล้อกับ
ค่ะ มีมิติขึ้นมาค่ะ
โดยรวมนะครับให้มันเป็นคอนเซปต์ที่รักกันนะครับพร้อมกับขอบด้านบนล่างนี่เราก็จะมีการตัดเป็นสีบลอนด์สีเดียวกับรถนะครับเพื่อให้งานมัน
ค่ะ อืมค่ะ
มีดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมครับ
ค่ะ อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะที่เราสังเกตได้จากรถทุกๆคันที่เราถ่ายคือความเป็นระเบียบเรียบร้อยคือทุกอย่างเนี่ยจะติดตั้งได้เนียนเหมือนออกมาจากโรงงานเลย
ครับก็ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของร้านเรานะครับที่เรา
ค่ะ
ในเรื่องของงานดีไซน์ตรงนี้นะครับก็เป็นงานที่ทำแล้วจะให้มันมีความเหมือน built-in จากโรงงานออกมามากที่สุดให้มันดูกลมกลืนกับโครงสร้างรถเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทั้งเสียงดีรูปแบบการติดตั้งดีคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาคุยกับทาง
ครับ
Rocket Sound กันก่อนได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณพลวัฒน์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound